มื้อนี้มีนัดตอน 5 โมงแลง นัดนี้เป็นนัดของคุณพ่อบ้าน เว้าแล้วก็คันแข้ว ขอเว้าพื้นผัวแหน่จักหน่อย ถ้าไปนัดเจ้าของฮอดเวลาลุกพ้อวอ
안녕하세요. 안녕하세요.
อาบน้ำทวนๆ แล้วก็เขียวเฮา เมียหน้าบ่ส่วย หอบผ้าแล่นนำก้น
สิกินแม็กจูแต่เว็นพุ้น
พอดีเลยมีเก้าอี้ให้อินฮอกด้วย
<laughs> 인덕아 이리 와.
ได้ใช่ไหม
안녕하세요.
เพราะว่าเดี๋ยวผู้ชายเขาจะชนเหล้ากันไง ผู้ชายเขาจะชน
วันนี้พวกเรามีนัดกินปลา ซึ่งปลาชนิดนี้จะอร่อยมากในช่วงหน้าหนาวของเกาหลี มันบ่แม่นธรรมดาเด้อ ถ้าเฮาสิกิน เฮาก็ต้องจองล่วงหน้า ซึ่งเจ้าของร้านเพิ่นก็สิได้ให้คนไปจับมาไว้ให้เฮา ซึ่งปลาที่เราสั่งในรอบนี้น้ำหนักเกือบ 10 กิโล ได้มาหนึ่งตัว
อุ้ยไม่ออก
มันไม่ได้ออน มันเป็นอันนี้น่ะ
มันเหนียวด้วยนะ
มันมันไง
เอามูลที่สู้นะเซฟ เอามูลที่
และนี่ก็สิเป็นครั้งแรกของข้อยที่เพิ่งเคยกินปลาดิบ ก็สิเป็นบ่คือบ้านเขาแหน่จักหน่อย ตั้งแต่โผล่หน้าออกมามองโลกกะนี่ละ เทื่อแรกน้องเขาบอกว่าลองเบิ่ง มันแซ่บ มันแซ่บ ก่อนที่เฮาสิยัดหยังเข้าปาก เฮาก็ต้องมารู้สรรพคุณของอาหารชนิดนั้นก่อน กินแล้วสุขภาพและผิวพรรณก็สิดี เพิ่นว่าจั่งซั้นเด้ ส่วนรสชาตินั้นนุ่มๆ ไม่มีกลิ่นปลาแม้แต่น้อย กินกับน้ำมันงา วาซาบิ ใบงา สาหร่าย แลดูเข้ากันไปหมด ลงตัว แซ่บเสยนั่นแหล้ว
เนื้อมันแน่นมากเลย
ผัวข้อยว่า
ขอบปาก
ไม่กินผัก ผัวข้อยว่า เอ้า เธอสิไปกินจั่งใดหมด โตใหญ่ๆ 10 กว่ากิโล ว่าซั่น ก็เลยว่า 12 คนพุ้น ก็เลยว่าจั่งซี้
เหลือ 10 คน
เออ ครับ 뭐라고?
ตอนแรกก็ว่าสิซิมพอให้มันรู้รส ว่าสิบ่กินอีหลีหรอก พอได้ซิมเข้าไปแล้วก็หยุดบ่ได้ซั้นตั๊ว นั่น บัดทีแรกหั้นละว่าบ่กิน บ่กินกะแดะ โอ้ย นายเจ้าของ ว่าบ่ได้เนาะ ทุกอย่างต้องมีครั้งแรกเสมอ คันว่าบ่เคยกินก็บ่เคยกินอีหลีเด้ ทุกครั้งที่นัดพ้อกันก็สิมีเสียงหัวเราะครึกครื้น วงเล็บเสียงดังนั่นละ ม่วนซื่นโฮแซวแบบนี้ตลอด
อะไรก็ไม่รู้
เออ ทำไปกิน
진짜 아줌마
อาจุมา
진짜 아줌마.
오랜만에 나와서 좋았는데 빨리 가야 돼?
집에 가?
오랜만에 나와서 좋았는데.
아니, 그 엄마.
어, 우리 가요.
원래 힘들어. 어차피 애기는.
เอาไอ้อุ๋ยได้กลับคนเดียวแล้วผัวจะไปอุดีใครเหรอ ไอ้อุ๋ยแกจะได้กลับคนเดียวนะ
เอาไป 택시 불러.
ฉันจะไปด้วย
ไปนั่งในนั้นก่อนแล้วแท็กซี่มาค่อยไป
ไป
แนนอิงติ้งออกร้านบ้านบ่กลับ นี่ละซุมข่อยของแท้ หลังจากนั้นเฮาก็มายืนอีเกิ้งเลิ่งเลอโสกันแตกซวดซวดอยู่หน้าร้านหาที่ไปต่อ ตกไสอีกน้อคืนนี้
오랜만에 나와서 좋았는데 빨리 가려고 그래.
เออ
어차피 그래봐야 우리 1시간이라.
아니.
오랜만이에요. อุ้ย
ทุ่มหนึ่งไหม กี่โมง
ตอนนี้เหรอ
มันปิด 4 ทุ่มเนี่ย ว่ามันปิดดึกอยู่แล้วร้านเนี่ย
ประเทศอันนี้กินกาแฟฮอดเที่ยงคืน
우리 와이프는 지금 인덕이 태국에 보내고 싶어.
아마 아줌이 더 크면 그렇게 생각하고 있나? 몰라요.
건너, 건너, 건너.
가야, 가야, 가야.
건너, 건너, 건너.
내 와이프는 지금 인덕이 태국 보내고 싶어.
อยากเว้าแฮงจนได้ว่าได้กินกาแฟ อยากเว้าแฮงข้าวกาแฟ
ไม่อยากเว้า อาจุมาเฮ็ดหยัง
ไม่ คิมติดตาม มันบอกให้มันนั่งก่อน มันเมาเหล้าแล้วแบบหงุงหงังหงุงหงัง มันต้องคิดคนเดียวไง 어, 있어.
정님 있어요.
이거는?
화이트요.
아, 화이트 수저색으로 해주세요. 그리고 이거는.
อุ้ย 조심. 커피? 커피?
아니요, 여기 화이트 수저색. 이거 하나.
น้ำ เอาน้ำอะไร นู่นเอาไปสั่งไหม 포장이요. 이거 엄마한테 줘.
딸기 생크림 하나.
이거 포장.
생각만 하면 뭐해.
เอาน้ำอะไร เอาน้ำอะไร
내가 분유 샀어.
เอาน้ำอะไร เอาน้ำอะไรกัน
เอาน้ำอะไร
กินซะก่อน บ่สิเมืออยู่บ่
ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลต
카페, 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 카페.
지금 여기 있네.
ช็อกโกแลตร้อนด้วย
เดือนเอาน้ำอะไร เอาน้ำอะไร
หลังจากนั้นพวกเฮาก็มาพากันแตกซวดๆ ต่ออยู่ในร้านกาแฟ ดีแต่คืนนี้ลูกค้าไม่มี
บ่ซั้นเขาไล่ออกจากร้านแท้ เสียงดังคัก
เนื่องจากว่าเราสั่งเค้กปอนด์ใหญ่มาแล้วไม่รู้ว่าจะกินเนื่องในวันอะไร ก็พากันนัดแนะแต่งเพลงขึ้นมาเพื่อสิกินเค้กปอนด์นี้ บัดทีนี้มาเบิ่งสิได้เพลงหยังมาร้องก่อนกินเค้ก
노래?
노래를 어떻게 할까?
เพลงมาร้องเลย
새해 축하.
생일이 아니잖아.
새해.
새해
새해
축하합니다.
새해 축하합니다.
사랑하는 2024년
생일 축하합니다. 엉덩이 불어, 엉덩이 불어.
หนักมันอยู่ใส่ของพี่แต่ของมัน
เออ บ่เป็นหยังนะ เอาข้าวโพดกินไปเถอะ จุกแล้วละ
จะหอดแล้วนะ
ขอสวมหน่อยได้ไหม
เอากินได้
ช่วงเวลาที่สิได้พบปะกันแบบนี้ก็มีน้อยหลาย เพราะว่าต่างคนต่างก็มีหน้าที่ กว่าสิมาพ้อกันได้แต่ละเทื่อก็ต้องให้มันมีความสุขเต็มที่ ทุกคนที่มาพ้อกัน ณ จุดนี้เหมือนฮู้จักกันมาแต่ชาติปางก่อน สิได้มาเป็นหมู่ร่วมทุกข์ร่วมสุขนำกัน ยามทุกข์ยามหยังก็พอได้มีหมู่เว้า มาอยู่ต่างบ้านต่างเมืองเนาะ ลางเทื่อมันก็เหงา อิ่มแอแลของคาวของหวานครบ แยกย้ายกลับบ้านนอน 안녕하세요.